คำเตือน ช่องเราเป็นเพียงแนวทางในการตัดสินใจ ในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ก็สวัสดีครับท่านผู้ชมก่อนอื่นนะผมอย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์นะครับและอย่าลืมกดติดตามนะครับกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับจะได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆที่ลงนะครับ มาดู สูตรบนแม่นๆนะผมของแมวดำพารวยนะครับงวดนี้ งวดนี้นะผมอาจารย์ให้วิ่งบนนะครับ แปดนะครับ ให้ลอง บนอยู่ที่ศูนย์แล้วก็สี่นะครับ อาจารย์ให้สามตัวบนมานะครับ สี่ สาม แปดนะครับ แปด ศูนย์ สี่นะครับ ศูนย์ สอง แปด หก หนึ่ง สองนะครับ อาจารย์ให้สองตัวบนมานะครับ สาม แปด ศูนย์ สี่ สอง แปดแล้วก็สอง หกนะครับ ไปกลับด้วยนะครับ มาดู สูตรล่างนะครับของแมวดำพารวยนะครับงวดนี้ อาจารย์ให้วิ่ง ล่างนะครับ แปดนะครับ ให้ลองอยู่ที่สี่แล้วก็ห้านะครับ อาจารย์ให้สองตัวล่างมานะครับ สอง แปดนะครับ สี่ ห้านะครับ ห้า แปด หก แปดแล้วก็เก้า แปดนะครับ ไปกลับนะครับวันนี้ เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบผมกับสูตรล่างแม่นๆนะครับของแมวดำพารวยนะครับวันนี้ ก็ขอขอบคุณที่รับชมนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ